เฮ้ยอยู่บ้านนี่มันน่าเบื่อจังแต่งหน้าไปเที่ยวดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูอ่ะเป็นคนมึงเป็นผีกูต้องตกใจ ว่าแต่มึงมีธุระอะไรอ่ะ กูจะมาให้เลขเด็ดโว้ยไม่เอาอ่ะงวดที่เราโดนหวยแดกไปตั้งเยอะเสียดายตังค์สรุปคือมึงไม่อยากได้โอเคกูไปละ เฮ้ยเดี๋ยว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 ว่าแต่เลขอะไรเด็ดอ่ะ มึงเอาหูมานี่สิ แน่ใจนะ เชื่อกูแล้วจะลุ่งโอเคถ้าถูกเดี๋ยวทำบุญไปให้โอเคปะ อีผีมึงอยู่ไหนมึงออกมาเคลียร์กูเดี๋ยวนี้เลยนะ ใครใช้ให้มึงโง่เชื่อกูล่ะ <laughs> โดนผีหลอก <laughs> ไม่เอาอ่ะถ้ารักกันแนนเราจะตายนะแนนเราจะตายนะ
เหี้ยอะไรอีสัส
แล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะแม่
กระโดดลงไปสิ
แม่
กระโดดลงไปด้วยก็ได้ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นอ่ะแล้วคุณก็
หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่
อีกาสลอง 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 น้องมีอะอย่างแหมปีฟางยากับข้าวคือป้ออยู่เฮาจะกินต้มอึ่ง ปี้บอกไปรอวันนี้ปี้ยะบ่ได้เฮาจะกินวันนี้ อ่ะเฮาซอกมาฮือแล้วเอาไปแกง ปี้บะยะ มึงต้องยะกูจะกินกูจะกินวันนี้ ปี้จะยะได้จะได้ผงชูรสมันหมดปี้บะมีตังซื้อ ปี้บะมีตังปี้ก็ไปดูใต้คอมเมนต์สิ เฮ้ยมึงนี่เราก็จะเรียนจบม หก กันแล้วอ่ะมึงมีแพลนว่าไงมั่งที่กูเล็งๆไว้ก็วิศวะกับหมอว่ะ ว้าวคณะอะเหรอ เปล่าผัว คุณนายคะคุณนายต้องขึ้นค่าแรงให้แจ๋วได้แล้วนะคะแกมีเหตุผลเลยมาบอกให้ฉันขึ้นเงินเดือนให้อ่ะก็มีอยู่สามข้อค่ะคุณนายอะไรว่ามาสิข้อแรกแจ๋วทำกับข้าวอร่อยกว่าคุณนายใครบอกแกคุณผู้ชายบอกค่ะข้อสองแจ๋วรีดผ้าเรียบกว่าคุณนายอืมเรื่องนี้ฉันยอมรับข้อสามเรื่องบนเตียงแจ๋วก็เก่งกว่าคุณนายด้วยนี่แกอย่าบอกนะว่าคุณผู้ชายบอกแกอ่ะไม่ใช่ค่ะคุณนายคนขับรถบอกแจ๋วค่ะ จะเอาเท่าไหร่เอาเลขบัญชีมาสิฉันจะโอนให้ แจ๋วขอค่าปิดปากแค่สองแสนก็พอค่ะ ฉันโอนไปละสองแสนจบนะ ว้าย นี่ก็จะสิ้นปีอีกละ ได้เวลานับเงินเก็บสักที ฉันว่า ฉันจะไปเที่ยวทะเล แกไปกับฉันปะ ฉันไม่มีเงินเที่ยวแบบแกหรอก เพราะฉันจะต้องเอาเงินไปให้พ่อกับแม่ แกนี่มันลูกกตัญญูยอดเยี่ยมแห่งปีเลยนะเนี่ย ว่าแต่แกเก็บได้เยอะปะ เมื่อวานฉันมานั่งนับได้ประมาณสี่ห้าพันอะอุ๊ย ก็ถือว่าได้อยู่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไขเลยดีกว่า ฉันเห็นแกเล่นหวยทุกงวดอะแกจะเอาเงินตรงไหนมาเก็บล่ะ มาดูสิ เงินเดือนแกไม่ใช่น้อยๆนี่ถ้าแกเอาเงินจากการซื้อหวยเนี่ยมาเก็บออมไว้นะ ป่านนี้แกรวยไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน นี่ก็ปีใหม่แล้ว สิ่งที่เสียแล้วก็ให้มันเสียไป คิดซะว่าเป็นประสบการณ์ ต่อจากนี้แกก็เริ่มต้นใหม่นะ เดี๋ยวต้นปีหน้า ฉันจะมาช่วยแกนับ โอเคปะ โอเคแก ขอบคุณนะเพื่อน ตั้งแต่เจอเธอก็พร้อมเจ็บแต่ละแต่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 คุณหนูจะไปไหนคะ ฉันมีนัดเดทกับผู้ชายอ่ะ แกมีอะไรป่ะน้องแจ๋วหนังหน้าคุณหนูเฮียเอ้ยสภาพแบบนี้ไม่กลัวผู้ชายตกใจหรอคะไอ้นี่แกกล้าพูดกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ แจ๋วขอโทษค่ะคุณหนู แต่แจ๋วพูดจริง ๆนะคะ คุณหนูไม่เชื่อก็ไปส่องกระจกดูสิคะถ้าไม่จริงอย่างที่แกพูดนะน่าดู เห็นไหมล่ะคะคุณหนูแจ๋วบอกแล้ว แต่คุณหนูไม่ต้อง worry นะคะ เพราะแจ๋วมีสูตรเด็ดเคล็ดลับคือนี่เลย เฮ้ย สุดยอดไปเลยอะแจ๋ว ขอบใจนะ อุ๊ย ผู้ชายโทรมา ฮัลโหลค่ะพี่ปีเตอร์กำลังออกไปแล้วค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะแต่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 มึง ช่วงนี้กูแดกอะไรไม่ค่อยได้เลยอะ มึงปวดฟันไม่ก็เจ็บคอใช่ปะ เปล่า กูไม่มีตังค์ อาการแบบเนี้ยกูว่ามึงต้องไปใต้คอมเมนต์แล้วล่ะ ทุกคนดูนะคะ คนรักกันเขาทำกันแบบนี้หรอ พาผู้หญิงคนอื่นเข้าบ้านยังไม่พออ่ะ ยังมีหน้าเอามันมานอนบนที่นอนของเราอีก อะไร นี่คืออะไร พวกมึงสองคนลุกขึ้นมาเคลียร์กูเดี๋ยวนี้เลยนะ ลุกมาบอกกูซิว่าอีนี่มันเป็นใคร มึงทำกับกูแบบนี้ได้ยังไง มึงจะลุกไม่ลุก มึงจะลุกไม่ลุกไม่ลุกกูกระชากหัวตบ อ้าว อุ้ย
อ่ะถึงแล้วลง
ลงพ่อลงแม่มึงอะฮะมันตีมันมือกูงี้จะลงได้ไง มึงจับกูมาทำไมฮะไอ้ชั่ว ไอ้เลว มึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใครฮะ มึงรู้ไหมกูไม่บอกมึงหรอก พ่อกูต้องเอาตำรวจมันลากคอมึงแน่มึงจะต้องติดคุกใส่หมวกไม่ได้แน่
ติดคุกอะไรใส่หมวกไม่ได้
ติดคุกหัวโตไอ้เหี้ย มึงโง่ไงฮะ
กูไหว้ล่ะกูไหว้ล่ะ กูว่ามึงปล่อยกูไปเถอะนะ กูคิดถึงพ่อถึงแม่กูอะ มึงไม่มีพ่อไม่มีแม่คิดถึงหรือไงอะ ฮะกูพูดกับมึงอยู่มึงไม่ได้ยินเหรอไอ้ขี้เพี้ย ไอ้เลือดตด ใช่สิแม่มึงคงตายไปแล้วใช่ไหมฮะ ตอนที่แม่มึงคลอดอะมึงคงแดกหรอกแม่มึงสินะแม่มึงถึงได้ตายอะหน้าตามึงถึงได้เป็นแบบเนี้ย กูว่ามึงอะ แดกรกยังไม่พอหรอกมึงต้องแดกไส้อ่อนแม่มึงด้วยไอ้ลูกอกตัญญูไอ้แหบหมา ไอ้ของข้าวไหนฆ่าแม่ไอ้เจี๊ย ไม่เงยกลายเป็นหมาโดนรถทับไปแล้วมึงเนี่ย
ถ้ามึงกับกูคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะมึงเก็บข้าวของออกจากบ้านกูไปเลย มึงรู้ไหมว่ากูเหนื่อย ทุกวันนี้กูหาเงินเองคนเดียวอ่ะมึงไม่เคยคิดช่วยกูทำอะไรเลยเหรอ มึงได้แต่เกาะกูไปวันๆน่ะ ข้าวที่มึงแดกทุกเม็ดเนี่ย มันไม่ทำให้มึงสำนึกได้เลยเหรอ ถ้ามึงจะช่วยกูจริงๆอ่ะมันก็มีทางหนึ่งมึงก็ไปดูใต้คอมเมนต์ดิไอสัตว์ ที่รัก ที่รักจะโทรตามทำไมนักหนาเนี่ย ก็บอกว่าหมดแก้วเดี๋ยวเขากลับ โอ้ย พูดไม่รู้เรื่องไงวะ อีกแก้วเดียวเองเนี่ยเดี๋ยวก็กลับแล้ว น่ารำคาญแค่นี้แหละ น่าเบื่อ นี่มึงจะไปแดกเหล้ากับเพื่อนมึงอีกแล้วเหรอ กูไม่ให้ไป มึงอย่ามางี่เง่าอ่ะกูแค่ไปกินเหล้าไม่ได้ไปเที่ยวคาราโอเกะนี่มึงกล้าว่ากูงี่เง่าเหรอก็ใช่ไงมึงมันงี่เง่าทำตัวน่ารำคาญขึ้นทุกวันไปกว่า เออมึงไปเลยถ้ามึงก้าวขาออกจากห้องไม่ก้าวเดียวนะมึงเลิกกูไปเลย เออ นี่มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่ได้ก้าวขาไงกูคาน
And his name is John C.
แม่ คืนนี้หนูขอไปนอนบ้านเพื่อนนะ รายงานเยอะมากเลยอ่ะแม่ เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายสิแม่ มึงอย่าให้ท้องกลับมาก็แล้วกัน โอ้ยแม่ แม่ลืมไปแล้วเหรอว่าหนูเป็นตุ๊ด เออว่ะ กูลืม แม่ หนูขอไปดูหนังกับเพื่อนก่อนนะ นี่ เที่ยวทุกวันเลยนะ โอ้ยแม่จะบ่นอะไรนักหนาเนี้ย เออ นี่แม่ หนูไปเห็นบัตรประชาชนใครก็ไม่รู้อะมันร่วงอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งอะชื่อสมชาย เอามานี่ แม่เป็นไรปะเนี่ย มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะนี่แม่แอบมีกิ๊กใช่ไหม มันไม่ใช่เรื่องของแกอย่ามายุ่ง ทำไมแม่ทำแบบนี้อะหนูจะฟ้องพ่อ ไม่ได้นะ งั้นแม่ก็บอกหนูมาสิ ว่าลุงสมชายเนี่ยเป็นใคร สมชาย คือแม่เอง มามา หมายความว่า ใช่ กูก็เป็นตุ๊ดเหมือนมึงนี่แหละ แม่ไปแปลงเพศมา ก่อนที่จะได้เจอกับพ่อแก แม่ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับพ่อแกเลย เพราะแม่กลัว ว่าพ่อแกจะรับไม่ได้ ส่วนแก แม่ก็เก็บมาจากถังขยะ แถวแถววัด แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ โอ้ my god แม่ หนูไปเที่ยวกับแฟนบ่อย จนแฟนเห็นชุดหนูครบทุกตัวแล้วว่ะขอตังค์ไปซื้อชุดใหม่หน่อย ช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดี หนูใส่ชุดเดิมแล้วหาผัวใหม่ได้ไหมลูก แม่อะ นี่มันกี่โมงละ ทำไมมึงกลับบ้านดึกขนาดนี้ เฮ้ย แม่ลืมไปแล้วเหรอว่าหนูมาทำงานเป็นกะ อ๋อ กะดึกใช่ไหมลูก กะหรี่แม่
Okay, let's try this. Ooh. Mm-hmm. I like it. Mm. Oh, nice. Mm.
Mmm. Wow.
ชอบพี่เหรอ
อ่ะ <laughs> ชอบชอบครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ชอบเธอนะ แต่มันติดตรงที่ว่า พี่มีผัวแล้วอะ แต่เราก็เป็นกิ๊กกันได้นะ
กำไลอัญมณี สั่งมาจากปารีสสองแสนแปดใส่น้ำหนักข้อมืออะเฟียงทิ้งไปเลย
กำไลฝังเพชร ซื้อมาสามแสน เบื่อแล้ว โยนทิ้งไปเลย
ว้ายนาฬิกากราฟไดมอนด์เพชรยี่สิบกะรัตซื้อมาแปดแสนเก้าฝุ่นเกาะนิดนึงอ่ะ อี ถอดทิ้งไปเลย
เล็บฝังเพชร ใส่มานานแล้วหนึ่งล้าน ถอดทิ้งไปเลย
อุ๊ย เสื้อเพชรกุชชี่ บินไปซื้อมาจากอิตาลีห้าล้าน ใส่เบื่อแล้วถอดทิ้งไปเลย
ป่าเต๊ะ สิบล้าน ใส่มานานแล้ว ถอดทิ้งไปเลย
พี่คะ ที่ตรงนี้เขาไม่ให้สูบบุหรี่ไม่ใช่เหรอคะ แล้วจะทำไมวะว่าคนมันเท่อะ ได้ เดี๋ยวจะโทรเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่สูบก็ได้ จริงๆแล้วกะว่าหมดมวนนี้ก็จะเลิกแล้วเนี่ย ก็ดีนะคะ นอกจากดีต่อสุขภาพของพี่แล้ว ก็ยังดีต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย พี่รู้อะไรไหม ว่าบุหรี่สามร้อยมวนที่พี่เคยสูบเข้าไปอ่ะ ต้องใช้ต้นไม้ถึงหนึ่งต้นเลยนะ แค่นั้นยังไม่พอ การผลิตบุหรี่หนึ่งมวนต้องใช้น้ำถึง สามจุดเจ็ด ลิตร ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงการกำจัดทิ้ง โห อันแค่นี้มันทำลายระบบนิเวศขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย ต่อไปเนี้ยกูจะไม่แตะต้องมึงอีกละ โหย พี่เท่มากเลยอ่ะ เป็นแฟนกันนะคะ